ตรงนี้นี่มีใครกลัวเข็มบ้างไหมที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือจะไปฉีดยาแต่ละทีโอ้ยมันยากลำบากเหลือเกินนะทำใจแม่งเป็นเดือนนะบางคนนะหรือบางคลิปที่เราเห็นแบบเกรงและเกรงอีกแบบกลัวเจ็บอะนะสุดท้ายเข็มแทงไม่เข้าก็มีหรือเราจะเห็นแบบโอ้ร้องไห้เสียงดังนู่นนี่นั่นกำและกำอีกจิกคอเพื่อนจิกหัวไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะแต่ต่อไปคุณอาจจะไม่ต้องกลัวก็ได้นะเขาบอกนักวิจัยจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีเลเซอร์ท่านผู้ชมสำหรับการฉีดยาแบบไม่ต้องใช้เข็มฉีดยาซึ่งจะทำให้ผู้ถูกฉีดยาเนี่ยไม่รู้สึกแถมยังเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กลัวเข็มด้วยเขาชื่อศาสตราจารย์เดวิดเฟอร์นันเดสลีวาสมาจากมหาวิทยาลัยตเวนเตอร์นะครับท่านผู้ชมนะและทีมนักวิจัยที่ร่วมพัฒนาเนี่ยจากสถาบันเมสซาชูเซตส์เขาบอกเทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาให้ชื่อว่า Bubble Gun เจ้า Bubble Gun เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีการใช้เลเซอร์ในการดันยาเข้าสู่ชั้นผิวหนังชั้นนอกท่านผู้ชมซึ่งจะมีขั้นตอนที่รวดเร็วมากเร็วขนาดไหนเขาบอกว่าถ้าเทียบกับยุงกัดเราเนี่ยเร็วกว่าเจ้า Bubble Gun เนี่ยเร็วกว่ายุงกัดผิวหนังเราอีกท่านผู้ชมนะฮะยังไม่ทำให้ผู้ถูกฉีดยาเนี่ยรู้สึกว่ามันเจ็บเลยเนื่องจากมันไม่มีเข็มฉีดยาจะเจ็บได้ยังไงเข็มฉีดยามันไม่ได้ไปกระทบกับเส้นประสาทชั้นผิวหนังเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เจ็บอย่างแน่นอนเขาบอกประมาณนี้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกอย่างไรก็ตามเนี่ยนักวิจัยย้ำว่าเทคโนโลยีตัวนี้จำเป็นจะต้องได้รับการศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสาม ปีนะถึงจะนำออกมาใช้ได้ทั่วไปทั้งนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการวิจัยว่าจะไปรวดเร็วขนาดไหนและสองเนี่ยปัจจัยที่สองคือกฎระเบียบว่ากฎระเบียบเนี่ยจะอนุญาตให้ใช้ไหมหรืออย่างไรแต่ก็นับว่าเป็นข่าวที่ดีนะผู้ชมนะสำหรับงานวิจัยแบบนี้ซึ่งคนกลัวเข็มเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างเยอะเราบางทีเราก็เกรงแล้วเกรงเกรงอีกนะขนาดเราแบบฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยนะไปฉีดยาแบบไข้หวัดใหญ่มั่งไปฉีดยาแก้นู่นนี่นั่นมั่งก็ยังเกรงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเราอาจจะไม่ต้องกลัวแล้วก็ต้องเกรงอีกก็ได้นะฮะก็ขอให้พัฒนาไวๆแล้วกันขอบคุณครับ